แล้วนี่อะไรทางนั้น
กินกินรถ การทำมันนั่นสิเนี่ย
เฮ้ย
ห้องบอกนี่เอาอีกเอาอีกมีห้องอีกมันนี่ละ ห้องขึ้นมันเตียงอยู่
ตอนนี้ก็ นี่คือสภาพนะครับสภาพ ห้องน้ำ ตรงนี้มันจะลุ่มลงเป็นที่ลุ่มลงไปนะครับ
พวกเขาพวก
พอเป็นที่ลุ่มปุ๊บฝนตก
ผมอยู่ขนาดนี้
น้ำนี่จะลงไปรวมเนาะ
อืม
ทำให้
ครับ
ส้วมเต็ม
เต็มน้ำน้ำใส่ข้าลงมาครับ
ไม่ได้มีอะไรนะครับแค่แค่
โอ้ไม่งอน
แค่แค่ฝนตกลงมาครับชายคาเนี่ยครับตกลงมาปุ๊บนี่ก็ จะเต็มแล้วนะครับ ก็เลย ต้องทำใหม่นะครับ ต้องทำให้มันสูง โอ้นี่ไม่ไม่มอบนี่เด้นี่มอบเชิงชายนี่
ครับ มีแต่ของมันเพิ่นเนาะนี่ก็ได้
อืม
ฝานั้นฝา
อ่างลังนี้
เสี่ยวดินจะใช้มัน
อันนี้นี่นะ
ขุดแต่พี่แล้วกันลูกเนาะ
จะพอเป็น ล็อกให้น้ำขังนี่มันใครละ
อืม
เอา
ลงลงไปเลยนะ
ดินหันลามาใส่ชมแม่นะ นี่นี่นี่ครับ
เย้ผมเอาหันในหน้าเจ้านั่นน่ะนั่นน่ะ
ฮะ
เอาในหันในถุงนี่นี่ในถุงนี่ ในว่างถุงนี่ครับนี่
โนนมาใส่ก็ได้ มันเป็นห้องไปแล้วก็ใครดอกหน้า
นั่น ให้มันตัวนี้มันสูงให้มันลงมาพุ่นเนาะ
ครับ
พอ
มีทาง
พอน้ำฝนลงมานี่ก็จะทำให้น้ำ
เข้า
เจิ่งตรงนี้นะครับ น้ำท่วมตรงนี้มันก็จะไหลลงท่อทำให้ส้วม มันดูเป็นส้วมเต็มที่จริงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นี่ปัญหาคือการทำท่อที่เดียวไม่มีท่อ ซับ ไม่มีท่อซับก็เลยทำให้ครับ
เพราะตัวนี้มันมันคือประโยชน์นะตัวนี้ ตัวนี้
เขาเอาน้ำจิ้มออกมาได้นะ
เพราะน้ำทิ่มบ่อนี่
เอา
มันเวลาครับมันน้ำมันล้นนะครับ
มันที่ลงมา
อืมครับ
เอออะไรวะพวกตักไข่เออ นี่ก็ขุดตะไคร่ถมให้มันไหล
หนุ่มซ่อนของเราก็รับผิดชอบ ขับ สิบล้อนะครับ
ผมมันพร้อม คุณละ
ก็ต้องทำให้แถวๆนี้สูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นก็ฝั่งนู้นนะครับ
แล้วมาที่หลักพุทธเอาครับ
จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วนะครับ ตกดี เดี๋ยวจะมาหาเมียสักคนแถวนี้ แถวบ้านห้วยหวดเนี่ย เดี๋ยวหลบฝนก่อนนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้ว โอ้เนี่ยมาปลูกนะนะมาปลูกกันต้นไม้นะ เป็นทรายคือเก่าเนาะมันจะเจ็บมากคือเก่าเนาะ
คือเก่า
อืม นี่ครับลุงปานก็จัดการแล้วก็ทำให้มันจะทำให้มันสูง ผมว่าตัวนั้นมันต้องได้เจาะใหม่ลุงปานนะ
ได้
ตัวนั้นเห็ดฟ้าใหม่มันสูงนะ อืมเจาะเราเอาท่อลงไปแล้วก็เทเทฝาใหม่เนาะ แม่นบ่ ให้มันเท่ากันกับตัวนั้นนะแล้วเราก็ถมไปเรื่อยนะ
มันก็มาตั้งใส่โชนึงให้มันสูงหมดแล้ว
แม่นบ่
โย่
คืออยู่เนาะ
มันสูงหมดแล้วแล้วเขาบ่ได้เจาะบ่ได้หยังมันมันเป็นหยังมันสูงก็ได้
อืมแม่นอยู่ได้คือลุงปานเว้าอยู่ได้ลุงสีเอ้ย สร้างท่อมาอันนึงเลย เอาละมันแห้งอันนั้นแห้งสู้เลย เครื่องซีกบ่มีบ่แถวนี้ ท่อเครื่องซีกนะ
มันลงมันโลลงมันนี่น้ำนะ
เอามันต่ำเนาะ
ครับผมจะอัดให้มันแน่นนะครับ
มันต่ำแล้วมันก็โลลงนะฮะแล้วก็
ใกล้ระบาดดีครับ
อืม
มันหาทางปีกขึ้นมาแล้วก็มันก็จะใช้อยู่
ทำการถมรอบนึง ให้มันสูงขึ้นมาเลยลงสี
นะครับ
ให้มันสูงเลยตรงนี้
ครับ ให้ให้มันสุให้มันจะพุ่นต่ำกว่าแล้วผมจะเอาดินนู่นแหละมา
ครับ เห็นอะไรก็ได้ให้ให้มันสูงกว่าทางพุ่น
ครับ
ให้น้ำมันไหลไปพุ่นนะ
ครับ
สีก็ทำการแก้ไขนะครับเนี่ยน้องแมวบ้านน้องแมว
เคลื่อนย้ายแล้วบ่
ถึงกับสุดเลยครับเคลื่อนย้ายออกมาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ สุด จนสายไฟตกนะครับ พุ่นละถมมาว่าพุ่นละเนาะ
ครับที่แล้วครับมันบุหงคือเก่าแล้วมันบุหง
บองเจ้ายืนพุ่นละ
ครับที่แล้ว โอ้เสียโนนนอกโนนนี่พร้อมน้ำมานี่
อืม นี่ก็คือภารกิจช่วงบ่ายนะครับทีมงานลุงศรีนะครับ ปัญหาคือ บ้านน้องแมวของเราทรุดลงนะครับเกิดจาก หน้าฝนแล้วนะครับฝนตกลงมาน้ำขัง ทำให้ดินยุบตัวนะครับ ตอนนี้พนักงานขับรถสิบล้อ ของเราก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเกียร์เลยนะครับ สงสัยจะเมาไส้หมูตันนะครับ
เนี่ยยังเงียบเนาะเนาะว่า
อืมครับ นะครับ นี่ยังเป็นมันทรุดมันยุบตัวลงนะครับดิน ต้องให้เต็มให้มันสูงกว่านู่นนะครับให้น้ำไหลไปนู่นเลย เจ้าหนุนก็ หนุนหนุนมาแล้ว หนุน
ของเอานี่ไปง่ายไว้แบบ เนาะ โอ้นี่เหรอนี่
นี่ครับ ถึงกับต้องได้ย้ายบ้านนะครับ ก็ นี่ก็คือภารกิจตอนบ่ายครับทีมงานลุงศรีนะครับ คงต้องนี่รอ รอแบบ ให้แบบแห้งแล้วก็ค่อย พรุ่งนี้คงแกะแบบแล้วก็ประกอบใหม่นะเทต่อนะครับ โอ้ดินงามอยู่เนาะ
ครับ
เป็นดินตะกี้เนาะสอนเนาะ
ดินตะกี้
อืม
ดินเดิมช่วงนี้
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ครับ สวัสดีครับ